นวัตกรรมสถานศึกษาภายใต้โครงการ Innovation for Thai Education IFTE นวัตกรรมเพื่อการพัฒนาการศึกษา สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดแพร่ ด้านการบริหาร โรงเรียนบ้านแม่หล่ายประชานุสรณ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 1 ขอนำเสนอ การพัฒนาโรงเรียนคุณภาพโดยใช้รูปแบบ MAELAI MODEL โรงเรียนบ้านแม่หล่ายประชานุสรณ์เป็นโรงเรียนขนาด
กลาง
ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลแม่หล่าย อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน นักเรียน 131 คน บริหารงานโดยนายสมบูรณ์จงรัก ผู้อำนวยการโรงเรียน
และนางปุณณัชชา เตชะวงศ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน
การพัฒนานวัตกรรมด้านความสำคัญของรูปแบบ แนวทางการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านแม่หล่ายประชานุสรณ์ โดยกระทรวงศึกษาธิการตระหนักถึงความสำคัญยุทธศาสตร์ชาติด้านการพัฒนา และเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ มุ่งเน้นเตรียมคนสู่ศตวรรษที่ 21 โดยคาดหวังว่าการพัฒนาศักยภาพคนตลอดช่วงชีวิตจะได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ให้นักเรียน เป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ และมีความพร้อมร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ดังนั้นเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ การเริ่มต้นที่สถานศึกษาจึงเป็นสิ่งสำคัญ โดยพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นองค์กรแห่งนวัตกรรม ดังนั้น โรงเรียนบ้านแม่หล่ายประชานุสรณ์จึงเห็นความสำคัญของการนำนวัตกรรมมาใช้ในการพัฒนาโรงเรียน ให้มีความเข้มแข็ง ทั้งทางวิชาการ และมีความพร้อมในการพัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรม งานอาชีพ และสุขภาพอนามัย สามารถให้บริการการศึกษาแก่นักเรียนและชุมชน เพิ่มโอกาสให้เกิดความเท่าเทียม ลดความเหลื่อมล้ำ ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง สื่อสารได้ดี และมีอาชีพที่สุจริต ดังที่ทางโรงเรียนได้มีการจัดทำนวัตกรรม MAELAI MODEL เพื่อให้สอดรับกับความต้องการของยุทธศาสตร์ชาติ เพื่อให้เกิดผล คนดี คนเก่ง การสื่อสารภาษาอังกฤษ และทักษะอาชีพ นวัตกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพโดยใช้รูปแบบ MAELAI MODEL ของโรงเรียนบ้านแม่หล่ายประชานุสรณ์เกิดขึ้นจากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของสถานศึกษาหลายปีที่ผ่านมา มีระดับคุณภาพที่ไม่คงที่ และไม่มีความต่อเนื่อง ทางโรงเรียนจึงได้วิเคราะห์ถึงสาเหตุของการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ คือการจัดการเรียนรู้ที่ต้องมีการพัฒนาและปรับเปลี่ยนให้มีความชัดเจนมากขึ้น จึงได้รวบรวมข้อมูล สรุปได้กิจกรรมทั้ง 6 ประการที่เรียกว่า MAELAI MODEL เพื่อนำมาจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษาให้มีคุณภาพดังนี้ นวัตกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ โดยใช้รูปแบบ MAELAI MODEL M Management การใช้หลักการบริหารเชิงระบบ การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา แผนปฏิบัติการ โดยสนองนโยบายการศึกษาของชาติ ยุทธศาสตร์ และหน่วยงานของชาติ A Active Learning ครูจัดการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านสื่อหรือกิจกรรมการเรียนรู้ ที่มีครูผู้สอนเป็นแกนนำ กระตุ้น หรืออำนวยความสะดวกให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ขึ้น โดยกระบวนการคิดขั้นสูง E Emotional Quotient คือความสามารถรับรู้ทางอารมณ์ในเรื่องคุณธรรม จริยธรรม การติดตามผลการดำเนินงาน โดยการวัดและประเมินผล L Life Skill ทักษะชีวิต เป็นทักษะที่ช่วยให้วัยรุ่นสามารถเผชิญสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเตรียมพร้อมสำหรับการปรับตัวในอนาคต ในเรื่องการดูแลสุขภาพ ความปลอดภัย สิ่งแวดล้อม คุณธรรม จริยธรรม เพื่อให้สามารถมีชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข มีทักษะในการประกอบอาชีพ A Assignment งานที่มอบหมาย ทางผู้บริหารได้มอบหมายงานให้กับคณะครูดำเนินงานตามโครงการกิจกรรมของโรงเรียน รวมถึงนักเรียนที่ได้รับมอบหมายงานจากครูผู้สอน ไม่ว่าจะเป็นการบ้าน การจัดกิจกรรม หรือโครงการต่างๆ ที่ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง I Innovation การสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ และข้อมูลสารสนเทศ และการสื่อสารในการเรียนรู้ โดยครูทุกคนในโรงเรียนมีนวัตกรรมของตนเอง และนักเรียนมีนวัตกรรมตามโครงการคุณธรรมของห้องเรียนทุกห้องเรียน และของโรงเรียนในทุกกลุ่มคุณธรรม การพัฒนานวัตกรรมด้านกระบวนการพัฒนารูปแบบ แนวทางการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนารูปแบบการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ โดยใช้รูปแบบ MAELAI MODEL 2. เพื่อศึกษาผลการใช้รูปแบบการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ โดยใช้รูปแบบ MAELAI MODEL 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจต่อการใช้รูปแบบการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ โดยใช้รูปแบบ MAELAI MODEL เป้าหมายการพัฒนาเชิงปริมาณ 1. เด็กและเยาวชนในโรงเรียนบ้านแม่หล่ายประชานุสรณ์และโรงเรียนบ้านแม่หล่ายกาสองจำนวน 131 คน มีคุณลักษณะที่ดีด้านคุณธรรม จริยธรรม คิดเป็นร้อยละ 85 2. ครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านแม่หล่ายประชานุสรณ์และโรงเรียนบ้านแม่หล่ายกาสองจำนวน 17 คน มีจิตสำนึกด้านคุณธรรม จริยธรรมของข้าราชการครู ในการเป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นเครือข่ายในการส่งเสริมจิตสำนึกด้านคุณธรรม จริยธรรม ให้แก่เด็กและเยาวชน ตลอดจนบุคลากรทางการศึกษา โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างคนดีสู่สังคม คิดเป็นร้อยละ 85 เชิงคุณภาพ 1. ผู้เรียนมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมด้านคุณธรรม จริยธรรมที่เกิดขึ้นเป็นไปในเชิงบวก 2. บุคลากรได้รับการปลูกจิตสำนึกด้านคุณธรรม จริยธรรมของข้าราชการครู ในการเป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นเครือข่ายในการส่งเสริมจิตสำนึกด้านคุณธรรม จริยธรรม ให้แก่เด็กและเยาวชน ตลอดจนบุคลากรทางการศึกษา โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างคนดีสู่สังคม 3. โรงเรียนได้สร้างความยั่งยืนในการเป็นโรงเรียนคุณธรรมจริยธรรม 4. โรงเรียนเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในภาพรวม มีการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวกับสภาพแวดล้อม และความร่วมมือของบุคลากรทุกส่วนของโรงเรียนดีขึ้น การออกแบบแนวทางการพัฒนา โรงเรียนมีการนำผลสังเคราะห์ หลักการ แนวคิด ทฤษฎี และบุคลากรทุกฝ่าย ให้มีส่วนร่วมในการออกแบบ ประกอบด้วย 5 ขั้นตอนได้แก่ ขั้นที่ 1 ศึกษาวิเคราะห์ข้อมูล 1. ศึกษาวิเคราะห์สภาพปัญหาปัจจุบัน เพื่อใช้เป็นทิศทางหรือเป้าหมายในการดำเนินการ 2. ศึกษาข้อมูลเอกสารจากแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปีการศึกษา 2562 ถึง 2563 และรายงานการดำเนินงานโครงการกิจกรรมของโรงเรียน ศึกษาความจำเป็นของการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ขั้นที่ 2 การจัดทำร่างโมเดล โดยมีการดำเนินการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพตามรูปแบบ MAELAI MODEL จากนั้นนำเสนอผู้เชี่ยวชาญจำนวน
5 ท่าน
ได้แก่ 1. นางสาวบุษยมาศแบ่งทิศ ศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 1 2. นายสรวิทย์บัลลังก์นาค ศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 1 3.
นายภานุวงศ์ชัยวร
ศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 1
4. นางดารุณีพิริยชนานุสรณ์ ข้าราชการบำนาญ
และนายสมบูรณ์จงรัก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่หล่ายประชานุสรณ์ ขั้นที่ 3 จัดทำปรับปรุงและแก้ไขโมเดลตามข้อเสนอแนะของผู้เชี่ยวชาญ ขั้นที่ 4 ขั้นดำเนินการ โดยดำเนินการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพตามรูปแบบ MAELAI MODEL เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา และขั้นที่ 5 สรุปรายงานผล การมีส่วนร่วมในการพัฒนา มีผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชุมชน และหน่วยงานอื่น มีส่วนร่วมในการพัฒนานวัตกรรม โรงเรียนมีการจัดทำเอกสารคู่มือ แนวทางการดำเนินงานตามนวัตกรรม มีการดำเนินการชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้ที่เกี่ยวข้องในการนำนวัตกรรมไปใช้ มีการสนับสนุนงบประมาณ การนิเทศติดตาม และมีการจัดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพในโรงเรียน การประเมินและการปรับปรุง โรงเรียนมีเครื่องมือที่มีคุณภาพและเที่ยงตรง มีการประเมินที่มีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง มีการประเมินความพึงพอใจ สรุปผลการประเมินนวัตกรรม และนำผลการประเมินไปปรับปรุงและพัฒนาต่อไป โรงเรียนเป็นโรงเรียนคุณภาพ มีห้องเรียน ครูผู้สอน นักเรียนที่มีคุณภาพตามเกณฑ์ห้องเรียนคุณภาพ โรงเรียนคุณภาพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 1 มีสารสนเทศของสถานศึกษา มีการดำเนินงาน การบริหารจัดการของสถานศึกษา มีเครือข่ายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และมีการยอมรับจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย โรงเรียนได้รับรางวัลอย่างหลากหลายในปีการศึกษาที่ผ่านมา ได้แก่ โรงเรียนคุณธรรมต้นแบบระดับ 4 ดาว รางวัลการได้รับการคัดเลือกและยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นหน่วยงานจิตอาสาส่งเสริมวิชาการท้องถิ่น รางวัลหน่วยงานต้นแบบจิตอาสาส่งเสริมวิชาการท้องถิ่น รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ผลงานปอปา ตามกิจกรรมการประกวดบริษัทสร้างการดี ผลที่เกิดขึ้นกับครูผู้สอน ครูผู้สอนโรงเรียนบ้านแม่หลายประชานุสรณ์มีผลการปฏิบัติงานที่ดีเด่นดังนี้ 1. รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม ด้านครุชน คนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา โดยนายสมบูรณ์จงรัก รางวัลชนะเลิศนวัตกรรมทางการบริหารการศึกษาจังหวัดแพร่ ระดับประถมศึกษาประจำปีการศึกษา 2561 โดยนายสมบูรณ์จงรัก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่หลายประชานุสรณ์ 2. ผลการปฏิบัติงานด้านการเงินการบัญชี ตามระบบการควบคุมการเงินของหน่วยงานย่อย พุทธศักราช 2544 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 อยู่ในระดับดีมาก 3. รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี Think Pair Share เด็กคิด เด็กทำ เด็กนำเสนอ สู่โครงงานคุณภาพ โดยนางสาวกนกพรสินธุวงศ์ 4. รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการนำเสนอ กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับชั้นประถมวัย โดยนางสาวธมนวรรณเทพสาธร ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน 1. รางวัลจากการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับรางวัลจำนวน 5 รายการ โดยเฉพาะภาษาอังกฤษ ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมอันดับที่ 1 สูง 10 อันดับแรก และจากผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต ที่ถูกวัดโดยโปรแกรมวิเคราะห์ ผลการประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับการแปลผลในระดับ H1 ซึ่งหมายถึงโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครูมีประสิทธิภาพดีมาก นักเรียนทุกกลุ่มสามารถเรียนรู้ได้ดี 2. รางวัลจากการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 2 รายการ โดยได้รับรางวัลยอดเยี่ยมลำดับที่ 3 ทั้ง 2 กลุ่มสาระ ได้แก่กลุ่มสาระวิชาวิทยาศาสตร์ และภาษาไทย 3. รางวัลการทดสอบการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 3 รายการ โดยได้รับรางวัลยอดเยี่ยมลำดับที่ 1 ในกลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์และภาษาไทย 3. รางวัลจากการทดสอบการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT จำนวน 3 รายการ โดยได้รับรางวัลยอดเยี่ยมลำดับที่ 1 โรงเรียนที่มีคะแนนเฉลี่ยรวมความสามารถทั้งสองด้านสูงกว่าระดับชาติ และรางวัลยอดเยี่ยมลำดับที่ 1 ในกลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์และภาษาไทย และ 4. รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการนำเสนอ กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับปฐมวัย สุดท้ายนี้ทางโรงเรียนบ้านแม่หล่ายประชานุสรณ์หวังว่า การพัฒนาโรงเรียนคุณภาพโดยใช้รูปแบบ MAELAI MODEL ในการนำเสนอในครั้งนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนานวัตกรรมของสถานศึกษาอื่น ๆ ต่อไป ขอบคุณค่ะ